ไปต่อไม่รอแล้วนะครับสำหรับ พวกพี่ๆหงแดงผู้หังการ เมื่อคืนนี้ทำให้หวาดเสียวเล็กน้อยนะครับเพราะว่าครึ่งแรก เป็นฝ่ายตามหลังเซาแธมป์ตัน1-0แต่สุดท้าย ไม่มีปัญหาอะไรครับครึ่งหลังรัวยิง3เม็ดนะครับ เอาชนะพลิกกลับมานะครับกระซวกชัยไปได้ด้วยสกอร์3-1คือครึ่งแรกเนี่ย เล่นแบบเหยาะแยะไปนิดนึงประมาณว่าคู่แข่งประมาณแบบอ่ะ เห็นคู่แข่งเป็นทีมบ๊วยไง นะคือประมาณว่าแบบโอ้โหลูกมือในกำไก่ จะตายก็บีบจะรอดก็คลายถุยจะบีบก็ตายจะคลายก็รอดมึงจะเอาฮาไปถึงไหนนะครับครึ่งแรกก็เลยดูแบบ ชิลๆเล่นกันแบบสบายๆนะครับไม่ได้เน้นหนักอะไรมาก พอโดนนำมันเหมือนถูกดึงขนตูดนะครับมันก็เริ่มที่จะต้อง เร่งเครื่องกระตือรือร้นมากขึ้นมามันก็แสดงให้เห็นนะว่าถ้าพวกพี่ๆเขา จะเข้าสู่โหมดแบบกูเอาตายนะก็ไม่มีปัญหาอะไรในการยัดเยียดความปราชัยให้กับทีมบ๊วยอย่างเซาแธมป์ตันนะครับตอนนี้ ทิ้งห่างอันดับ2อย่างอาร์เซนอลเนี่ยเป็น 16 แต้ม 16 แต้มแข่งมากกว่า2นัดก็จริงต่อให้อาร์เซนอล ชนะ2นัดนะครับที่แข่งน้อยกว่าลิเวอร์พูลเนี่ย ได้6แต้มเต็มก็ยังตามอยู่10แต้มในช่วงโค้งสุดท้าย ก็ต้องบอกนะครับว่า ถ้าขนาดนี้แล้วลิเวอร์พูลยังพลาดเนี่ย ก็ต้องไปลาสุนัขอุปสมบทแล้วล่ะครับ ว่าแล้วคืนนี้ บิ๊กแมตช์ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดได้ข่าวว่าตั๋วขายไม่หมดด้วยนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับอาร์เซนอล แมนยูเนี่ย ฤดูกาลนี้นะครับตั้งแต่เอริกเทนฮาก เรื่อยมายังไม่เคยชนะใครในพรีเมียร์ลีกเนี่ย2เกมติดต่อกันเลยอะเอาแค่2เกมติดต่อกันเนี่ย ถ้าชนะได้เนี่ยโอ้โห พูดตรงนะ กูขึ้นรถแห่ได้เหมือนกันนะแชมป์ชนะ2นัดติดในพรีเมียร์ลีก นะครับฟอร์มการเล่นก็ยังคงกระท่อนกระแท่นทุลักทุเลเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้นะครับส่วนใหญ่ก็ มักจะเสียประตูก่อน โดนนำก่อนเนี่ยเป็นประจำเขาเรียกว่าโดนนำก่อนเป็นอาจิน ขณะที่อาร์เซนอล เอาตรงๆนะ พอสภาพทีมไม่ค่อยสมประกอบนะครับก็ เกมรุกเริ่มที่จะ อึดอัดฝืดเคืองตื้อตัน พอไม่มีบุกโยซาก้าไม่มีไคอาแวส ไม่มีกาเบรียลมาติเนลลี่ไม่มีกาเบรียลเชซุสนะเกมรุกมันก็ดู ติดติดขัดขัดไป แต่ฟอร์มโดยรวมเนี่ยอาร์เซนอลก็ยังดีกว่าปัญหาอยู่ที่ว่า ไอ้16แต้มที่ตามหลังผู้พรี่เนี่ยนะครับ มันส่งผลต่อสภาพจิตใจ คือลองนึกดูดิเรากำลังลุ้นแชมป์ นะแต่ว่าเราตามตูดทีมนำเนี่ยค่อยๆเขาค่อยๆทิ้งห่างเขาค่อยๆหนีไปเรื่อยๆหนีไปเรื่อยๆแบบเนี้ย แม่งท้อนะ แม่งท้อ นะครับแม่งท้อมาก คือต่อให้ชนะก็ยังตามอยู่อีกโอ้โหตั้ง13แต้ม แล้วถ้าหลุดเสมอ หรือพลาดท่าพ่ายแพ้นี่โอ้โหเฮี้ยเลย ตัวผู้เล่นก็เหมือนเดิมฮะอาร์เซนอลก็ยังคงไม่มี3 3 4ตัวรุกที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้ ก็อาจจำเป็นต้องใช้เลอันโดร ทรอสซา ต้องใช้ เอวานเนรี่นะฮะเด็กดาวรุ่งต้องใช้ มิเกลเมริโน่นะฮะมิดฟิลด์มาเล่นเป็นกองหน้าจำเป็น ซึ่งแน่นอนนะฮะอีกคนหนึ่งคือราฮิมเซอร์ลิงซึ่งแน่นอนประสิทธิภาพในเกมรุกเนี่ยมันลดน้อยลงไป นะครับเมื่อกลางสัปดาห์อาจจะบุกไปถล่ม PSV Eindhoven มา 7-1 บางคนบอกนี่ไงกระดันไปยิงถ้าเยอะกระสุนก็อาจจะหมดอะไรแบบนั้นนะครับแต่บางทีที่ยิงเยอะเนี่ย นะมันเป็นเรื่องของจังหวะนะครับมันเป็นเรื่องของจังหวะอะไรแบบนั้นซะมากกว่าส่วนแมนยูโอ้โห นะเกมนี้ไม่มีแน่ๆนี่คือแพทริกดอกูจะติดโทษแบนในพรีเมียร์ลีกเป็นเกมที่2นะครับลงเล่นได้ในเกมยุโรปเมื่อคืนวันพฤหัสค่ำคืนนี้นี่ ติดโทษแบน หมายความว่าไง หมายความว่า เดียโก้ดาโลลูกรักของพ่อริม ได้ลงเล่นแน่นอน 100% นะ หัวเราะ นะหัวเราะแบบ มึงไม่ค่อยจะ อยากจะหัวเราะสักเท่าไหร่หัวเราะแบบ คืนๆขมๆไม่มี แพทริกดอกูก็จำเป็นต้องใช้ดาโลมาเล่นเป็นแบ็กซ้ายนะวิงแบ็กซ้าย วิงแบ็กขวาก็คงต้องใช้ นุสแซมัสราวีนั่นหมายความว่า เซนเตอร์แบ็ก3ตัวนะครับถ้าแม็กควายลงเล่นไม่ได้ เดลิกจะยืนตรงกลางแล้วมี โยโรนะครับขนาบด้วยโยโรกับ วิกตอร์ลินเดเลฟ นะผู้รักษาประตูเป็นโอนาน่า นะ ถ้าอูกาเต้นะครับอูกาเต้ก็เจ็บอีกถ้าลงเล่นไม่ได้ถ้าไม่ผ่านฟาร์มฟิต ก็น่าจะเป็นกาเซมิโร่ยืนคู่กับบรูโน่นะครับก็ดูแล้ว นะ มิดฟิลด์ตัวรุกตอนนี้อาจารย์ดูโจชัวเซิร์ซี่เป็นผู้เล่นสำคัญที่ขาดไม่ได้ไปซะแล้วนะครับ อีกคนนึงก็น่าจะเป็น พี่หลิวนะแอนดี้หลิวคือตายตอนจบอเลฮันโดกานาโชลากเลื้อยสะเดาดีนักแลมีความเร็วนะครับหาช่องหาพื้นที่ได้เก่ง หาพื้นที่ในการสับไกยิงได้เก่งแต่สุดท้ายจังหวะสุดท้ายเนี่ยจังหวะจบเนี่ย มักจะยิงนกตกปลานะครับยิงหลุดออกนอกกรอบบ้าง ยิงแป๊กบ้างยิงเข้าหน้าต่างบ้าง อะไรของแม่งก็ไม่รู้นะนี่ก็ยิงประตูไม่ได้มาหลายนัดแล้ว แต่ที่เหี้ยกว่าคือกองหน้าตัวเป้าอย่างลาสมุสฮอยลุน19 นัดติดต่อกันในทุกรายการแล้วนะครับที่ยิงประตูไม่ได้ ก็อยากจะบอก รูเบนอโมริมนะว่ากล้าๆหน่อย เอาเด็กลงแม่งเลย ไอชิโดโอบิอะนะครับเอาลงเลยนัดที่แล้ว เฮ้ยมันมีทรงนะที่แพ้ จุดโทษฟูแล่มตกรอบเอฟเอคัพอะ มีโอกาสยิงนะแล้วก็เป็นโอกาสทองเนี่ย เป็น big chance เนี่ย3 ครั้งเพียงแต่ว่ามันยังดิบอยู่มันยังเด็กอยู่ก็ค่อยๆ สะสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆแล้วกัน นะเชียร์ให้ลงตัวจริงเลยยังไม่เคยลงเล่นเป็นตัวจริงเลยนะครับสำหรับชิโดโอบินะครับก็ในเมื่อกองหน้าตัวเป้ามัน ไม่มีประโยชน์อ่ะมันไม่ต่างจากกรวยจราจรอ่ะ นะครับมันตั้งไว้อย่างนั้นทื่อๆแข็งๆ ก็ให้โอกาสนะสู้ให้โอกาสเด็ก ลงไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์เลยไม่ดีกว่าเหรอแม้ว่าจะเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดรีสอร์ทแอนด์คาราโอเกะนะครับแต่ก็ต้องยอมรับตามตรงว่าอาร์เซนอลเป็นทีมที่ คุณภาพสูงกว่า เล่นมีทีมเวิร์กมากกว่า นะครับเกมรับเหนียวแน่นกว่าเกมรุกแม้ว่าจะไม่มีตัวหลักแต่ก็ยังพอ นะครับพอกดดัน คู่แข่งได้ที่สำคัญสถิติ ของอาร์เซนอลช่วงหลังนี่ข่มแมนยูมิดเลยนะครับในพรีเมียร์ลีกนี่ ยัดเยียดความปราชัยให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด4เกมติดต่อกัน นะ4เกมติดต่อกันแล้วที่อาร์เซนอลชนะแมนยู ก็จะมีแค่ FA คัพรอบ3นะครับที่แมนยูไปเสมอ ที่บ้านของทีมไอ้ปืนใหญ่แล้วก็ชนะจุดโทษเขี่ยอาร์เซนอลตกรอบ FA คัพ ถ้าเป็นพรีเมียร์ลีกนี่แพ้มาแล้ว4เกมติดต่อกัน นะครับแล้วก็แมนยูเป็นทีมที่ฤดูกาลนี้ เล่นในบ้านแล้วคาบ้านบ่อยเหลือเกิน โดนนำแม่งเกือบทุกนัด เกมนี้ก็คาดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นครับคือโดนนำก่อน นะแต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันขึ้นอยู่กับว่าอาร์เซนอลเขาจะท้อแท้ อะไรมากขนาดไหน ก็ บอกกับพวกพี่ๆนะว่า คืนนี้จะส่งกำลังใจให้แมนยูทำให้ดีที่สุดแล้วกัน นะครับตอนเนี้ย อาร์เซนอลหวังพึ่งไม่ได้ก็ต้องหวังพึ่งตัวเองนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากขอชนะ2เกมติดต่อกันเป็นครั้งแรกในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ก็เปรียบเสมือนการได้แชมป์นะ เหมือนการประสบความเหมือนประสบความสำเร็จอะไรแบบนั้นนะอ่ะ ก็ขอแรงใจนะครับจากผู้พี่ๆช่วยส่งมาเชียร์ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับ <laughs>